สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anate c o n v e นะคะ ช่องนี้วันนี้ยังมีความสุขอยู่ค่ะ แต่สุขแบบสงบสงบแป๊บนึงนะคะ ที่น้ำหวานมาโทนไม่ดีดมากนะคะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าเนื้อหาของวันนี้เป็นเรื่องที่น้ำหวานมองว่ามันจริงจังมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสงครามยูเครนค่ะวันนี้น้ำหวานก็เลยจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นน้อง Hobonichi Day Free นะ มาวาดรูปเกี่ยวกับสันติภาพนะคะช่วงที่น้ำหวานกำลังรันภาพอันนี้ไปเนี่ยน้ำหวานก็จะอธิบายว่าทำไมเราจะต้องสนใจเรื่องสงครามยูเครนกับรัสเซียด้วยนะคะ มันออกจะไกลตัวไกลบ้านเราไม่เห็นจะเกี่ยวข้องอะไรเลย บางคนอาจจะเชียร์ซะด้วยว่าเฮ้ยปูตินสุดยอดมาก คือน้ำหวานก็ยอมรับนะว่าปูตินก็ดูเท่ๆนะคะ ในภาพที่เขา marketing ออกมาเนี่ยที่เขาใช้คำว่าอะไรนะโหดสัตว์รัสเซียอะไรเงี้ยน้ำหวานก็เคยพูดอยู่บ้างนะคะ แต่ในครั้งนี้น้ำหวานไม่ขำกับอะไรทั้งสิ้นที่มันเกี่ยวข้องกับความรุนแรงค่ะ เพราะนี่คือสงครามจริงๆ มีคนที่สูญเสียจริงๆ มีคนที่โดนพรากความหวังไปจริงๆ มีคนที่เขาต้องจากถิ่นบ้านเกิด ความเสียหายทั้งหมดที่เราเห็นมันคือชีวิตของคนคนหนึ่งที่ถูกทำลาย มันยิ่งใหญ่มากกว่าตอนที่โควิดมาแล้วเราแบบเอ้ยจะทำอะไรดีนะ วันนั้นนะคะที่เราอาจจะต้องพลาดหวังจากเรื่องของโควิด แต่เรายังมีบ้านอยู่ แต่ตอนเนี้ยพวกเขาอะไม่มีบ้าน ไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าจะต้องไปอยู่ที่ไหนอีกต่อไปทำไมเราจะต้องมาดูเรื่องสงครามยูเครนด้วย อันที่หนึ่งเลยคือเป็นเรื่องของมนุษยธรรมและคุณธรรมค่ะ มันจะน่าแปลกมากๆเลยนะคะ ถ้าเราเห็นภาพการสูญเสียภาพของเด็กที่จะต้องพลัดพรากจากคุณพ่อคุณแม่ ภาพของคนที่กำลังร้องไห้อยู่เพราะว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้วแล้วเราไม่รู้สึกอะไรเลย ซึ่งแน่นอนเราทำอะไรไม่ได้ค่ะ ต่อให้เรามีอำนาจล้นฟ้าเราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ กับความขัดแย้งครั้งนี้นะ เราทำได้แค่ pray for Ukraine ค่ะสำหรับน้ำหวานเป็นคริสเตียนน้ำหวานก็อธิษฐานเผื่อเขานะคะสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกับน้ำหวาน น้ำหวานก็ขอให้เวลาอย่างน้อยๆสัก 2-3 นาทีในแต่ละวันนะคะ ที่จะคิดถึงพวกเขาแล้วก็ระลึกถึงที่จะทำให้สงครามสงบลงไวๆที่จะทำให้จิตใจของเขากลับมาเข้มแข็งเร็วๆนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้มากพอที่เราต้องมานั่งใส่ใจหรือติดตามข่าวคราวของสงครามยูเครนงั้นลองมาดูเรื่องของผลกระทบทางด้านการเมืองเศรษฐกิจกันค่ะน้ำหวานนะเป็นเด็กรัฐศาสตร์คืออาจจะลืมกันไปแล้วนะคะเพราะทุกคนจะจำภาพน้ำหวานเป็นครูเปียโนเป็นแบบนั่งทำพวกงานพวกนี้ใช่ไหมคะภาครัฐศาสตร์ของน้ำหวานเนี่ยมันยิ่งทำให้น้ำหวานรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเยอะเกินไปจนน้ำหวานกลัว น้ำหวานยอมรับเลยแหละว่าน้ำหวานกลัวอนาคตของโลกตอนนี้ค่ะ ปี 1996อะค่ะซามูเอล ฮันติงตันเขาได้เขียนหนังสือชื่อว่า The Clash of Civilizations คือตอนนี้มันก็ถือว่าเก่ามากแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องราวว่าจากนี้ไปสงครามโลกเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นพูดถึงเรื่องของประเทศของอะไรอีกต่อไป แต่มันจะเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นศาสนาและเป็นตัวตนของคนเขาก็จะแบ่งกลุ่มๆนะคะ ออกเป็น 8 กลุ่ม Sinic ก็คือกลุ่มที่เป็นชาติจีนนะคะ Japanese Hindu ก็คือกลุ่มอินเดียทั้งหมดนะคะ กลุ่ม Islamic Orthodox นะคะ ก็คือพวกรัสเซียนั่นเอง Western กลุ่มตะวันตก สังเกตไหมคะว่าเขาเอา Orthodox แยกออกมาจาก Western แล้วมีลาตินอเมริกานะคะ แล้วก็แอฟริกา ทุกอย่างที่ซามูเอลฮันติงตันได้พูดเอาไว้ในปี 1996อ่ะ มันค่อยๆพัฒนามาเป็นความจริงเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่สงครามของอิรักกับอเมริกา ก็คือเป็นการปะทะกันระหว่าง Western culture กับ Islamic นะคะ หลังจากนั้นเขาก็มีการทำนายขึ้นมาค่ะว่ามันจะมีการปะทะกันระหว่าง Asian China แล้วก็อเมริกาค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ว่าทั้งประเทศจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาเขาพยายามที่จะมามีส่วนใน Southeast Asia ตลอดมาเลยใช่ไหมคะ มันมีอันนึงด้วยว่าในปี 2020อะค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของระบบสังคมโลกค่ะ นั่นก็คือจากตอนแรกเนี่ยที่อเมริกาเป็น the great power จะกลายเป็นประเทศจีน ประเทศจีนจะเป็นมหาอำนาจใหม่แทนที่อเมริกา แล้วเมื่อไหร่ที่อำนาจมันเปลี่ยนถ่ายมือจากอเมริกาไปสู่จีน เขาอยู่คนละ culture กัน คือถ้าพูดถึงตอนสงครามโลกครั้งที่2อะค่ะ อำนาจมันเคยอยู่ในที่มืออังกฤษ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายมาอเมริกา แต่พวกเขาคือ Western culture เหมือนกัน มันเลยไม่เกิด war อะไรขึ้น แต่ตอนนี้มันจะไปสู่จีน ในปี 2020 เรามีโควิด ตอนนี้เรามีเรื่องรัสเซีย ในนั้นก็บอกเหมือนกันค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Orthodox ร่วมมือกับ China จะเกิดการพลิกคว่ำโลกขึ้น ในตอนนี้น้ำหวานนะแล้วรู้สึกว่าน้ำหวานเหมือนจะเห็นอนาคตลางๆ เป็นไปตามที่เราเรียนมานั่นแหละ แล้วมันทำให้เรารู้สึกกลัวค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไกลตัวมันยังมาไม่ถึง แต่ตอนนี้ที่แน่ๆผลกระทบมันมาเต็มๆแล้วคือเรื่องของค่าน้ำมันที่มันแพงขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่ค่าน้ำมันแพงขึ้นณวันนี้ประเทศของเรา โลกของเรายังไม่ได้เข้าไปสู่ clean energy 100%มันแปลว่าต้นทุนของสินค้าต่างๆ ก็ต้องเพิ่มขึ้น ภาวะเงินเฟ้อมาแน่นอนค่ะ ไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงในสงครามค่ะ แล้วก็ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่จะไม่รับการกระทบจากสงคราม มันมีการพิสูจน์มาหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสงครามกลางเมือง สงครามระหว่างประเทศ สงครามระดับโลกอย่างสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 มันมีคนที่รับผลกระทบจริง ๆ ทุกครั้ง เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่หนึ่งในนั้นค่ะ งานนี้น้องหวานไม่เห็นว่ามีใครเป็นพระเอกเลย ทุกคนเป็นแต่ผู้ร้ายที่กำลังทำร้ายคนคนหนึ่งก็คือยูเครนซ้ำๆอ่ะ อเมริกาเหรอ ไม่ใช่เขาไม่ทำเพื่อช่วยยูเครนค่ะ เขาทำเพื่อรั้งอำนาจตัวเองเอาไว้ต่อไป ประเทศที่อยู่ของตัวเองดีๆ แล้วอยู่ๆก็ถูกดึงมาให้เป็นหนึ่งในชนวนของสงคราม เพื่อจะก้าวไปสู่สงครามอื่นๆ ครั้งต่อไป เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรัสเซียก็แย่เองโดนทุกคนคว่ำบาตรใช่ค่ะรัสเซียโดนทุกคนคว่ำบาตรแต่ที่จะเกิดขึ้นคืออะไร รัสเซียคือประเทศที่ส่งออกพลังงานอันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้ราคาน้ำมันมันเพิ่มขึ้นเขาเลือกเวลาที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าถัดไปจากนี้เทคโนโลยีเรื่องของ clean energy จะดีขึ้นทำให้การที่เราจะขาดน้ำมันไม่ส่งผลกระทบต่อทั่วโลก แต่สงครามมันเกิดตอนนี้อย่างตั้งใจ นอกจากนั้นนะคะ จะเกิดภาวะเงินเฟ้อทั่วโลกค่ะ อันนี้ลองไปอ่านได้มีหลายบทความเลย ทั้งภาวะเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นจากทางยุโรป เพราะว่าตัวรัสเซียเองก็ถือว่ามีอำนาจทางเศรษฐกิจในตอนนี้ค่ะ ที่มีข่าวแล้วว่าจีนกับรัสเซียก็ หันมาจับมือกัน จีนเองเขาเพิ่งประกาศไปเองค่ะว่าตัวเองจะก้าวสู่ความเป็นมหาอำนาจของด้านฮาร์ดแวร์ คือที่ผ่านมาเขาบอกเขามีอำนาจทางด้านซอฟต์แวร์แล้ว ไม่ต้องอะไรมากเราดูรอบๆตัวเราเลยค่ะ innovations ต่างๆ มันมาจากจีนหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสี่ยวมี่ทั้งหมด ล่าสุดมี Ora Good Cat คือตอนนี้คำว่า
ไม่ได้แปลว่าเป็นของไม่ดีเสมอไปแล้วค่ะ อาจจะแปลว่าเป็นของราคาถูกที่มี innovations ก็ได้
เพราะฉะนั้นการที่จีนกับรัสเซียจับมือกันก็ถือเป็นมหาอำนาจที่ครึ่งโลกเลยแหละ ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปพันธมิตรของเขาเหนียวแน่นขึ้นมาจริงๆอะค่ะ มันส่งผลอะไรกับประเทศไทย อาเซียนล่ะ อาเซียนเรามีอาเซียนบวก3ที่เราบวกจีนเข้าไปด้วย ท่าทีเขาจะเป็นยังไง และตอนนี้ข้างๆบ้านเราเลยพม่า และพม่ากับจีน ถ้าเราจะตามข่าวคุณจะพอนึกภาพออกว่าเขามีสัมพันธภาพที่ดีกันอย่างไร พอน้ำหวานไล่มาถึงพม่าทุกคนน่าจะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะ มันใกล้บ้านเรามาก สุดท้ายแล้วท่าทีของประเทศไทยที่ทำดีกับพม่า ถ้าสมมุตินะสงครามนี้มันยังยืดเยื้อต่อไป แล้วมันเป็นผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆน้ำหวานว่าดีไม่ดีอะไอ้ที่เราไปทำดีกับพม่าอาจไม่ใช่เรื่องโง่ๆก็ได้นะ การทูตไทยขึ้นชื่อเรื่องคำว่า bending with the winds ค่ะ เราพวกแทงกาค่ะ เราแทงทุกอันเลยไม่ต้องอะไรตอนสงครามโลกครั้งที่2จอมพลป.ให้ประเทศญี่ปุ่นขึ้นมาตั้งกองทัพ แล้วเราก็มีขบวนการเสรีไทยเกิดขึ้นพร้อมๆกันเราก็เลยเป็นผู้ชนะ ถ้าสมมติว่าญี่ปุ่นชนะขึ้นมา เราก็เป็นผู้ชนะอยู่ดี คือน้ำหวานก็มองว่าประเทศไทยก็คงไม่ได้นะว่าเป็นผู้แพ้อะไรหรอกนะคะ แต่เรากำลังพูดถึงว่าการจะอยู่ได้ในระยะยาว มันจะเป็นยังไง มันจะเปลี่ยนไปแน่นอน แล้วสภาพสังคมไทยจะเป็นแบบไหน ถ้าสมมติว่าการที่มีรัฐบาลทหารหรือเผด็จการสามารถขึ้นมาเข้มแข็งเหมือนตัวขับเคลื่อนใหญ่ในสังคม
ที่เรากำลังประท้วงกันเรื่องของสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยอาจจะกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้
เมื่อกี้หวานเรียกว่าฟุ้งเฟ้อนะ คือน้ำหวานไม่ได้ลงลึกถึงตัวเหตุผลเหตุการณ์อะไรมาก ไม่อยากให้มันหนักมาก นี่ขนาดไม่หนักมากแล้วนะ ก็ไม่อยากให้มันหนักมากเกินไปอะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่น้ำหวานกรองมาแล้ว หลังจากที่น้ำหวานนั่งอ่านข่าว แล้วก็เป็นความคิดฟุ้งๆที่รู้สึกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจะทำยังไงต่อไป ฉะนั้นไม่มีอะไรไกลตัวเราเลยค่ะ ทุกครั้งที่เห็นเหตุการณ์รุนแรงไม่ว่าจะเป็นระหว่างประเทศในประเทศ เวลาประเทศไทยของเรามีการปะทะกันระหว่างผู้ควบคุมอำนาจกฎหมายกับประชาชน น้ำหวานก็จะไปคิดถึงเพลง Blowing in the Wind ของ Bob Dylan เขาตั้งคำถามซ้ำๆว่าจะมีการยิงแคนนอนสักกี่ครั้ง จะมีคนบริสุทธิ์ต้องตายสักกี่คน เมื่อไหร่เรื่องมันจะจบ แล้ว the answer my friend is blowing in the wind คำตอบมันถูกพัดไปกับสายลม Bob Dylan ถามตั้งแต่สงครามเย็นนะคะ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครคำตอบได้เลยน้ำหวานรู้อย่างเดียวว่าตราบใดที่มนุษย์เรายังมีความรู้สึกเห็นแก่ตัว แล้วก็เห็นแต่อำนาจของตัวเอง มันก็ไม่มีความสงบจริงๆนั่นแหละ มันจะมีแต่คนที่เสียประชาชนที่เสีย รัฐบาลอาจจะมีอำนาจมากขึ้น แต่มีอำนาจอยู่บนซากปรักหักพังและจิตใจที่แหลกสลายของคน มันจะมีเหตุผล มันมีอะไรดีต่อไปคลิปในวันนี้อาจจะหนักนิดนึงนะคะ น้ำหวานก็อยากจะให้ positive energy ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าน้ำหวานแค่อยากจะทำคลิปที่แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจใส่ใจกับสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ เพราะมันใกล้ตัวมากจริงๆค่ะ Let us pray for Ukraine ช่วยอธิษฐานกันเผื่อยูเครนกันเถอะค่ะ ให้พวกเขาได้มีกำลังกายกำลังใจที่มาจากพระเจ้า หัวใจที่บอบช้ำทุกดวงให้ได้รับการปลอบโยนนะคะ รวมไปถึงอธิษฐานเผื่อประเทศไทยของเราด้วยนะคะ สารขันไทยแลนด์ของเราเนี่ย เพราะว่า คือตอนนี้มันอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ <laughs> แต่พูดออกมาแล้วจะยิ่งเครียด ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ย ประเทศไทยน่าจะอยู่ในจุดที่วิกฤตอีกครั้งหนึ่งเลยแหละ ตัวเตรียมใจของเราให้ดีนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันของหัวใจของเรา ให้เรามีความหวังขึ้นมาอยู่เสมอ ตอนวันไหนที่รู้สึกว่าความหวังไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ยนะ กอบโกยมันขึ้นมา ถ้าเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์เหมือนน้ำหวานก็อธิษฐานกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ และน้ำหวานก็จะอธิษฐานเพื่อทุกคนเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังทุกคน สวัสดีค่ะ